สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง Min Story ค่ะ เย่ๆเจอกันอีกแล้ว ค่ะ วันนี้นะพี่มินพามารีวิวนี่ดีกว่า น้องนะคะ ใครจำน้องไข่หวานได้มั่งน้องไข่หวานที่พี่มินเคยเปิดคลิปไว้นะคะว่าพี่มินรับน้องมาจากร้านคุณป้าคนนึงแล้วรับมาตอนนั้นน้องผอมมาก รับตอนนั้นพี่มินไม่รู้เลยว่าน้องเป็นพันธุ์ขนสั้นขนยาวพันตัว คือรับมาด้วยความสงสารน้องนะคะ แล้วน้องเขาเหลือตัวเดียวในกรงใช่ไหม โอเคเดี๋ยววันนี้พี่มินก็จะมาเผยว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณ 3 เดือนได้แล้ว 2-3 เดือนนะที่เราอยู่ด้วยกันนะ แล้วน้องเขาเป็นยังไงบ้างวิวัฒนาการน้องเขาเป็นยังไงเรามาดูกันเลยค่ะ มาเร็ว โอเค อ่ะเอง นี่คือน้องไข่หวาน ดูขนนะคะ นายพี่มินจะเรียกเขาว่า นายพญาขนขาวนะคะน้องเขามีนางพญาเนาะอันนี้เขาเป็นตัวผู้ นายพญาขนขาว แฮมสเตอร์ขนยาวเนี่ยเขาจะดูแลยากนิดนึงเพราะกั้นขนมาพันกันนะแต่พี่มินก็ว่าพี่มินจะไปดูหวีนะคะหวีของแฮมสเตอร์หันไข่ให้กล้องทำไมครับ นี่ดูไข่ก็เอ๊ะใครว่าหนูไม่มีใครว่าหนูเลยค่ะไม่มีใครว่าหนู นะคะโอเคพี่มินจะไปซื้อหวีนะคะเขาบอกว่าต้องมีหวีก็จะเป็นเฉพาะของแฮมอีกนะคะหวีคนใช้ไม่ได้นะ ก็เอาไว้หวีขนเขานะคะที่ยาวมาด้านข้างนะแต่แปลกทีนึงที่ว่าน้องเขาเป็นโคนสีดำใช่ไหมแต่ขนที่ยาวออกมาเป็นสีขาว เห็นไหมดูแก่ขึ้นมาทันทีใครบ่นหนูไม่มีใครบ่นเห็นไหมเป็นสีขาว โตขึ้นมานะคะจะเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็ซนมากๆไม่รู้ว่าได้เชื้อมาจากน้องซูชิหรือเปล่าที่ซนมากๆซูชินี่โคตรซนนะคะไข่หวานก็ซนเทียบเท่าซูชิได้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นหนุ่มแล้วนี่ ทำยังไงให้แฮมเชื่องก็พาเขาออกมาเล่นทุกวันนะคะ จับเขาทุกวันให้เขาชินมือเราเขาก็จะยอมเดินบนมือ ยอมเดินยอมเล่นบนมือเรานะคะเขาแปลว่าเขาเชื่อใจเราแล้วนะ ก็กว่าน้องไข่หวานจะเชื่อใจก็นานอยู่เหมือนกันนะคะเพราะน้องเขามาด้วยสภาพที่ผอม แล้วก็ยังเล็กมากเล็กมากจริงๆ ก็ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มขนยาวด้วย แต่ยังผอมอยู่เลยนะคะ ก็พยายามให้กินบำรุงแต่เขาก็กินอาหารเก่งนะแต่เหมือนว่าเขาจะดื้อในการปีนกรงอะมั้งแบบ ไม่ค่อยห่วงกินอะห่วงเล่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะตอนนี้น้องไข่หวานก็ได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะพันขนยาวดูแลยากไหมไม่ยากนะคะแค่เรารู้จักมันแปรงขนให้เขาแล้วพี่มินจะไปดูหวีแปรงขนให้น้องเขานะคะอาหารการกินเหมือนกับแฮมสเตอร์ทั่วไปเลย แค่ว่าเขาขนยาว โอเคค่ะไข่หวานไปแล้วนะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายน้องพี่ๆผู้ชมหน่อยเร็วบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ